จริงๆแล้วในพระไตรปิฎกก็อาจจะเขียนไว้ผิดๆถูกๆอ่ะ อาจารย์ยกตัวอย่าง บางสำนักสอนว่า พระเทวทัต โดนธรณีสูบใช่ไหม
ใช่ครับ
บางสำนักเขียนว่าพระเทวทัตตกภูเขาคิชกูฏตาย ใช่ไหม ตกลงพระเทวทัตตายยังไง
ไม่ทราบ
เราไม่รู้ความจริงหรอก เพราะฉะนั้น ในพระไตรปิฎกเราก็เชื่อได้ 50% เพราะแต่งเติมเสริมเอาใหม่เรื่อย แต่ สิ่งที่เราจะยึดได้คือ ในพระไตรปิฎกกล่าวถึงคำสอน เราไม่ได้สนใจหรอกว่าใครจะตายยังไง แต่เราเน้นว่าคำสอนเป็นหลัก คำสอนจะถูกไม่ถูกเราวิเคราะห์ได้ ถ้าคำสอน สอนอะไรที่มันหวือหวา สอนอะไรที่หวือหวา คำว่าหวือหวาคือ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ไป ยังสวรรค์ไปยังนรก อันเนี้ยอาจารย์พูดได้เลยนะเป็นคำสอนที่หวือหวา เป็นการแต่งเติมเสริมเอาใหม่ เพราะอะไรรู้ไหมพระพุทธเจ้าเป็นใคร มีธาตุสี่ไหม
มีครับ
ไปภพอื่นได้ไหม
ไม่ได้
ไปภพอื่นได้ไหมขณะมีชีวิตอยู่มีธาตุสี่ไปได้ไหม
ไม่ได้
ไปไม่ได้ เนี่ยเป็นคำแต่งใหม่ พระพุทธเจ้าท่านเกิดมาท่านเจอความทุกข์ไหม
เจอครับ
ท่านง่วงไหม
ง่วง
ท่านหิวไหม แล้วต่างจากเราตรงไหนอะ พระพุทธเจ้าท่านก็เป็นมนุษย์ธรรมดา มีธาตุสี่และขันธ์ห้าเหมือนพวกเรา แต่ท่านสะสมคุณงามความดีมามากกว่าพวกเราแค่นั้นเอง ท่านไม่ได้ไปนรกไปสวรรค์ได้หรอก ไม่มีทางที่จะไปได้ ไปเทศสอน เทวดาพรหมบนสวรรค์มโนปรุงแต่งเอาทั้งนั้นแหละเขียนขึ้นมาทั้งนั้นแหละ ความเป็นจริงไปไม่ได้ เนี่ยให้พวกเราวิเคราะห์กันถ้าเป็นแบบนี้พวกเราไม่ฟัง พระพุทธเจ้าไปเทศสอนเทวดาพรหมบนสวรรค์อันนี้ผิดเลย แต่ในพระไตรปิฎกเขาเขียนไว้อย่างนั้นแล้วเราไปเถียงไม่ได้ด้วย เราไปเถียงก็หาว่าเราอวดรู้หาว่าเราอวดดี อันนี้พวกเราไม่ต้องไปสนใจ เราเน้นเอาคำสอนอย่างเดียว เพราะฉะนั้น พวกเราเน้นเอาคำสอนเป็นหลักในสมัยพุทธกาลเนี่ย เราไม่ได้เห็นใช่ไหมเราเห็นด้วยตาไหม เราไม่ได้เห็นด้วยตา ตามตำราจะเขียนว่ายังไงเราอย่าเพิ่งไปเชื่อ 100% แต่สิ่งที่เราจะเชื่อคือคำสอนพระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติอันนี้เชื่อได้ พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีปัญญาอันนี้เชื่อได้ ถ้าไม่มีปัญญาก็คือได้ยินอะไรมาเชื่อเลย ได้ยินได้ฟังอะไรมาที่เขาเอามาแต่งใหม่เนี่ยเชื่อเลย อย่างที่อาจารย์บอกพวกเราว่า พ่อแม่พี่น้องเราที่เสียไป กินเหล้าซ้อมเมียทุกวัน เวลาตายเขาเขียนประวัติว่า
ดี
รักครอบครัว ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี ดูแลอบรมสั่งสอนลูกให้ลูกเป็นคนดี ใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละคือการเขียน ไม่มีใครหรอกที่จะเขียนกล่าวถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วไม่ดี เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อมาก ถ้าไม่เห็นกับหูไม่รู้ด้วยตาอย่าเพิ่งเชื่อ สมัยก่อนอาจารย์ก็เชื่อเหมือนกันเชื่อพระไตรปิฎกทุกอย่าง แต่พออาจารย์มาบรรลุเองแล้ว ถึงได้รู้ว่า อย่างที่พระไตรปิฎกหรือครูบาอาจารย์กล่าวว่า ผู้ที่เป็นพระอรหันต์จะมีเทวดามาตามอารักขาปกป้องคุ้มครองดูแล อยู่ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหน ไม่มีเนี่ยคือเราโดนหลอก เห็นไหม จงอย่าเชื่ออะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้น อะไรที่ยังไม่เกิดอย่าไปเชื่อ อะไรที่เราไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองอย่าเพิ่งเชื่อ แม้แต่คำว่านิพพาน รู้ดีกันหมดเนี่ยว่านิพพานเป็นไงเนี่ย ถึงกันแล้วเหรอ ใช่ไหม รู้ดีกันหมดเพราะอะไรอ่านมาเยอะ ฟังมาเยอะ รู้หมดแหละ ไอ้คนที่ไม่บรรลุธรรมเนี่ยนะมันชอบเอานิพพานมาเถียงกับอาจารย์ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันไปอ่านไปจำมาแล้วมันก็คิดว่านิพพานเป็นอย่างนั้นนิพพานเป็นอย่างนี้ พออาจารย์บอกว่าเนี่ยอาจารย์บรรลุธรรมแล้วเป็นอย่างนี้นะมันบอกว่าไม่ใช่มันต้องเป็นอย่างนี้ ผู้ที่บรรลุธรรมแล้วจะต้องไม่ยิ้มไม่หัวเราะไม่ด่าไม่โกรธไม่โลภไม่หลง ไม่แสดงอาการใดเลยอยู่เหมือนตอเนี่ย เดินไปเดินมาเหมือนหุ่นยนต์เนี่ย นั่นแหละคือผู้ที่ ยังไม่ถึงความจริงเขาไม่รู้หรอกเขาเอาตำรามาฟาดคนอื่นมาเถียงกับคนอื่น ถ้าเรายังไม่ถึงเราจะยังไม่รู้ถ้าเรายังไม่เคยสัมผัสเราจะไม่มีวันเข้าใจด้วยตัวเอง เหมือน พวกเราบางคนที่เพื่อนน่ะ ทำลายอัตตาทำลายอีโก้กันก่อนพวกเรายังไม่เคยทำลายพวกเราเนี่ยรับรู้อารมณ์เขาได้ไหม ว่าเวลาที่เขาทำลายอัตตาทำลายอีโก้เขามีอารมณ์ยังไงพวกเรารู้ได้ไหม
ไม่ได้
ตอนนี้รู้หรือยัง นั่นแหละ มันอันเดียวกัน เพราะฉะนั้น อะไรที่เรายังไม่ถึงอย่าเพิ่งไปเถียงเขา อะไรที่เรายังไม่สัมผัสอะไรที่เรายังไม่ได้สัมผัส อย่าเพิ่งไปเถียงเขา แต่ถ้าสัมผัสแล้วเรารู้ละ และความเป็นจริงอาจารย์จะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งความเป็นจริงนะ พระอานนท์เนี่ย ใครบางตำราบอกว่าพระอานนท์บรรลุเป็นพระโสดาบัน ตอนที่พระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ เนี่ยบางตำราเขียนอย่างนี้นะ แต่ความเป็นจริงคือพระอานนท์ไม่ได้บรรลุอะไรเลยสักอย่าง แต่พระอานนท์ได้บรรลุหลังจากที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์ไปแล้ว เพราะตอนที่พระอานนท์อยู่กับพระพุทธเจ้าต้องคอยดูแลอุปถาก ถ้าจะเปรียบเหมือนทุกวันนี้ก็คือเลขา หรือผู้จัดการส่วนตัว ถ้าจะเปรียบทางโลกนะ คือเลขาหรือผู้จัดการส่วนตัวยุ่งไหม
ยุ่ง
มีเวลาฝึกดูจิตดูใจตัวเองไหม มีเวลาเจริญสติไหม นั่นแหละ พระอานนท์ไม่ได้บรรลุอะไรสักอย่าง วันที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์พระอานนท์ร้องไห้เสียใจ เสียใจเพราะอะไร เราอยู่กับพระศาสดาแท้ๆเรายังไม่บรรลุธรรมเลยพระศาสดาจากเราไปแล้ว มันน่าเสียใจไหมล่ะ ถ้าเป็นเราเราเสียใจไหมล่ะ แต่ตำราเขียนไว้ว่าบรรลุพระโสดาบันแล้ว แล้วค่อยมาบรรลุเป็นพระอรหันต์ทีหลัง อาจารย์เนี่ยกล้าท้าได้เลยนะ แต่พูดออกสื่อไปก็โดนพวกอ่านตำรามันมาด่าอีก วันที่อาจารย์บรรลุธรรมเนี่ยอาจารย์บรรลุแบบเดียวกับพระอานนท์ แล้วพออาจารย์บรรลุธรรม แบบเดียวกับพระอานนท์อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าตัวเองบรรลุแบบเดียวกับพระอานนท์แต่มีครูบาอาจารย์บางท่านที่ท่านเป็นพระอรหันต์ท่านบอกว่ามึงบรรลุธรรมเหมือนพระอานนท์เลยอาจารย์ก็เลยไปเสิร์ชดูประวัติพระอานนท์ว่าบรรลุธรรมยังไง แล้วอาจารย์ก็เลยรู้ว่าอ๋อพระอานนท์บรรลุแบบนี้นี่ อ๋อเราก็บรรลุแบบนี้ แล้วตอนนั้นอาจารย์ก็บรรลุแค่โสดาบัน แล้วอาจารย์ก็ เรียนรู้ กิเลสละเอียดแล้วค่อยปล่อยวางมันไปเรื่อยๆ ถ้ามันบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วมันจะไปของมันเอง โดนกระทบอะไรแล้วเข้ามาดูใจตัวเองแล้วยอมรับความเป็นจริงยอมรับความชั่วของตัวเองโกรธก็กูโกรธอ่ะกูโกรธกูโกรธกูนี่แหละกูนี่แหละชั่วยอมแบบนี้ มันค่อยๆหลุดค่อยๆหายไปเอง แต่ในตำราบอกว่าพระอานนท์บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วกักไว้อยู่ ค้างไว้อยู่ไปไม่ได้ไม่จริงถ้ามันบรรลุแล้วมันไปของมันเองมันห้ามไว้ดึงไว้ก็ไม่อยู่ มันไปของมันโดยธรรมชาติ เหมือนมนุษย์เนี่ยเมื่อมันเกิดมาแล้วมันก็คว่ำเองคืบเองคานเองโดยธรรมชาติมันจะไปของมันแบบนั้น มันเป็นไปเองของมัน ความเป็นจริงแล้ว พระอานนท์ไม่ได้บรรลุอะไร มาบรรลุหลังจากที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์ไปแล้ว เนี่ยอาจารย์รู้ความจริงแต่ก็พูดไม่ได้ พูดไปก็ไปเถียงตำราเขาอีก เพราะฉะนั้นเราอย่ายึดตำราเป็นหลักแต่ตำราเนี่ยเป็นเหมือนแนวทางของเรา ที่เราจะรู้ว่าอ๋อคำสอนของพระพุทธเจ้า ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ใช่ว่าไปยึดว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า ละสังโยชน์3ได้เป็นพระโสดาบันกูก็ไปอ่านสังโยชน์3มีอะไรบ้างเอ๊ะกูละได้แล้วกูเป็นพระโสดาบันแล้ว แบบนี้ใช้ไม่ได้ พระอานนท์ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันน่ะอยู่กับพระพุทธเจ้าอ่ะ เพราะฉะนั้น พวกเราจงใช้สติในการ ปฏิบัติภาวนา การมีสติ เราจะไปโดนคนอื่นหลอกได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าคนอื่น หมายถึงครูบาอาจารย์คนอื่นหรือคนบ้าๆบอๆคนอื่นเนี่ย มันมาบอกเราว่า ปฏิบัติธรรมไม่ต้องเจริญสติเราเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ถ้าไม่มีสติมันบรรลุธรรมไม่ได้หรอก เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าอาจารย์อ่ะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันอาจารย์มีสติคลองละ 25% ตอนนั้นนะ คำว่า 25% เนี่ยอาจารย์พูดให้พวกเราเข้าใจง่ายๆถ้าอาจารย์บอกว่า วันที่อาจารย์บรรลุเป็นพระโสดาบันปุ๊บอาจารย์มีสติอยู่ประมาณหนึ่งพวกเราเข้าใจไหม ก็เข้าใจยากอีกต้องไปคิดไปปรุงไปแต่งเอาอีกว่าประมาณหนึ่งคืออะไร แต่ถ้าอาจารย์บอกว่ามีสติคลอง 25% ยังเผลอยังหลงได้อยู่อีก 75% แต่พออาจารย์ เรียนรู้กิเลสที่ละเอียด อย่าลืมนะโสดาบันเนี่ย กิเลสหยาบๆหายแต่กิเลสละเอียดมันซ่อนอยู่แล้วมันก็จะลึกลงไปเรื่อยๆแล้วมันก็เนียนลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราบรรลุเป็นพระโสดาบันปุ๊บ ในขณะนั้น ได้แค่โสดาบันมรรค เราต้องเรียนรู้กิเลสของตัวเองอีก การเรียนรู้คือการ ยอมรับความจริงในความชั่วที่มันยังมีอยู่ที่มันยังเป็นอยู่ อย่างที่อาจารย์ให้พวกเราฝึกยอมรับความจริงเนี่ยยอมรับว่าตัวเองชั่ว ชั่วช้าจึงได้มาเกิด อาจารย์สอนให้พวกเราเรียนรู้ว่าเนี่ยคือความชั่ว อาจารย์ก็ชั่วมาเหมือนกัน กว่าอาจารย์จะมาได้นั่งตรงเนี้ยอาจารย์ก็ชั่วช้าสารเลวมาไม่รู้กี่กับกี่กันเหมือนกัน แต่อาจารย์ออกจากความชั่วนั้นได้แล้ว 100% แล้ว ตอนที่อาจารย์ยังมีความชั่วอยู่เต็มร้อยใครมาว่าอาจารย์ชั่วไม่ได้นะ ถ้าใครมาว่านี่มึงได้เจอกับกูแน่ เพราะกูไม่ยอมรับว่ากูชั่ว แต่ตอนนี้กูความชั่วกูหายหมดแล้วความชั่วอาจารย์หายหมดแล้วอาจารย์ยอมรับมันได้ 100% เคยชั่วช้ามาทุกอย่าง เนี่ยให้พวกเรายอมรับความจริงแบบนี้นะ ถ้าโมโหก็ยอมรับ ในใจตัวเองอาจารย์สอนแล้วนะเมื่อเช้าว่าให้เราพูดกับตัวเอง ยอมรับในใจตัวเองว่า อ่ะใช่ฉันโมโหฉันไม่ดีเอง สอนตัวเองนะ อย่าไปเที่ยวสอนคนอื่นสอนตัวเองให้ได้ก่อน ถ้ายังไม่ใช่พระอริยะอย่าไปเที่ยวสอนคนอื่น เพราะการไปสอนคนอื่นนั่นคือกิเลสของตัวเอง เราพ้นแล้วเหรอ เวลาที่เราจะสอนคนอื่นอะถามตัวเองกลับมาถามตัวเองอาจารย์สอนให้เราหัดกลับมาถามตัวเองใช่ไหม ถามตัวเองพ้นแล้วเหรอ จะไปตำหนิคนอื่นมึงดีแล้วเหรอ มึงประเสริฐแล้วเหรอ เวลาที่จะไปตักเตือนคนอื่นมึงเตือนตัวเองแล้วเหรอ มึงเคยเตือนตัวเองมั่งหรือเปล่า เวลาจะไปด่าคนอื่น มึงดีแล้วเหรอ มึงทำไมไม่ด่าตัวเองอ่ะ มึงควรด่าตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปด่าคนอื่นมึงด่าตัวเองก่อน ต้องสอนตัวเองแบบนี้นะ ถ้าเราอยากจะทำลายอัตตาทำลายตัวกูของกูทำลายอีโก้ที่เราซ่อนมันไว้ อย่าลืมนะอีโก้เราซ่อนมันไว้นะ เราซ่อนไว้เราฝังไว้ในจิตในใจของเรา ด่าคนอื่นว่าคนอื่นแต่อีนี่ยังไปเป็นสัตว์นรกยังไปเกิดอยู่ มันคุ้มไหมด่าเขาชอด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 และอีนี่ไปตกนรกเอาชอดชอดชอดอีนี่ไปตกนรกชอดชอดชอดอีนี่ไปตกนรกคุ้มไหม แต่ถ้าด่าอีนี่ จะได้พ้นจากการไปเป็นสัตว์นรกถ้าด่าอีนี่นะ เอาชี้ใส่ตัวเอง ถ้าด่าอีนี่ จะพ้นจากการไปเป็นสัตว์นรก เพราะคนที่กูต้องสอนคืออีนี่ นั่นแหละ แก้ไขให้ถูกจุด กำลาบมันไว้กิเลสน่ะ สอนมันทุกวันเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น มันจะไม่ต่างอะไรจาก ลูกเรานั่นแหละเราสอนมันทุกวัน ก่อนจะด่าคนอื่นก่อนจะตำหนิคนอื่นทำไง
ด่าตัวเอง
ดีดีดีขึ้น แล้วส่วนเรื่องพระไตรปิฎกจะถูกจะผิดใช่หน้าที่ของเราต้องไปแก้ไหม ไม่ใช่ เราแก้ที่ไหน
ใจ
นั่นแหละ พระอานนท์จะบรรลุเป็นพระโสดาบัน ตอนที่พระเจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือบรรลุหลังเราไม่ต้องสนใจเราสนใจตรงไหน
ใจ
สนใจใจตัวเองอย่างเดียว เวลาที่เราไม่พอใจให้คนอื่นดูตรงไหน
ใจตัวเอง
ชี้ใจตัวเองด้วย ดูไหน
ใจตัวเอง
ไปด่าเขาก่อนหรือมาดูตรงนี้ก่อน
ดูนี่ก่อน
ไปด่าเขาก่อนหรือมาดูตรงนี้ก่อน
ดูตรงนี้ก่อน
ไปด่าเขาก่อนหรือมาดูตรงนี้ก่อน
ดูตรงนี้ก่อน
นั่นแหละ วิธีที่ถูกต้อง ใครทำให้เราหงุดหงิดทำยังไงก่อน
ดูใจ
ใครชมเราว่าสวยหล่อทำไงก่อน
ดูที่ใจ
ดูที่ใจตัวเองก่อน ใครด่าเรา ตำหนิเรา ว่าเราทำไม่ถูกใจเขาทำไงก่อน
ใจเรา
ถูกต้อง ถือว่าใช้ได้นะ และหน้าที่ที่เราจะต้องเพียรต่อไปนี้คือดูใจตัวเองและเจริญสติ ใช้ปัญญาการดูใจตัวเองคืออะไร ปัญญา การที่เราเข้ามาดูใจตัวเองเรียกว่าปัญญานะ มีสติ รู้ว่าจะต้องทำอะไรก่อน มีคนมาตำหนิเราด่าเราพูดกันแนะกันแหนให้เราไม่พอใจ เรามีสติไปรู้ละอ๋อเราไม่พอใจทำไง
ดู
ดูใจเราก่อน ดูใจเราเป็นอันดับ
หนึ่ง
แรก นี่แหละ คือการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เข้าสู่ความเป็นอริยะ กลับไปเราจะไปทำอะไรกัน
เจริญสติ
เจริญสติและฟังธรรมและ
ดูใจ
เอาดังๆ
ดูใจตัวเอง
เอาใหม่กลับไปเราจะไปทำ
เจริญสติ ฟังธรรมดูใจตัวเอง
เจริญสติ
เจริญสติฟังธรรมดูใจตัวเอง เจริญสติฟังธรรมดูใจตัวเอง
ถ้าใครทำได้3ข้อนี้
บรรลุ
ถ้าใครทำได้3ข้อนี้ทุกคนจะได้บรรลุธรรมกัน ทำได้ไหม
ได้
พี่ใจพูดก่อนเขาเลยนะ แต่ล้าหลังกว่าเพื่อน วันนี้อาจารย์ก็ให้ทุกคนในคอร์ส17ได้ดวงตาเห็นธรรมในชาตินี้กันทุกคนทุกท่าน
สาธุ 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 อนุ